รวมแล้วเราจะเห็นเลยว่าการสูญเสียพลังงานที่มากที่สุดเนี่ยของบ้านเนี่ยนะคะ ถ้าเราเปิดทางทิศใต้หรือตะวันตกเฉียงใต้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนอะไรแล้วแต่เนี่ยปริมาณการสูญเสียพลังงานหรือเงินที่เราต้องว่ามันจะต้องเสียตังค์มากขนาดไหน อันนี้เขาลองดูว่า1ตารางฟุต แล้วต่อ1ตารางฟุตเนี่ยแล้วมันต้องเสียค่าช่องเปิด1ตารางฟุตเนี่ยเราลองทำการทดลองดูเนี่ยเสียพลังงานเท่ากับ เสียพลังงานเท่าไหร่ จะเห็นว่านะคะอย่างช่วงเวลากลางวันเนี่ยถ้าเราเปิดหน้าต่างทางทิศใต้เนี่ยจะสูญเสียเงินเนี่ยค่ะมากกว่าทางทิศเหนือเนี่ยถึง7เท่านะคะถ้าเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ตอน5โมงเย็นถึง5ทุ่มก็จะต้องสูญเสียมากกว่า8เท่านะคะอย่างนี้จะทำให้เรารู้ว่า เวลาเราออกแบบบ้านที่เป็นระบบปรับอากาศเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่า หน้าต่างที่เราจะให้ลมเข้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะกับการที่เราใช้ลมธรรมชาติเข้ามาสร้างสภาวะน่าสบายภายในบ้าน ดังนั้นเวลาเราจะเลือกที่จะออกแบบบ้านหรือแก้ไขบ้าน เราต้องรู้ก่อนว่ากิจกรรมภายในบ้านที่เราจะใช้ในบริเวณนั้น เช่นห้องรับแขกเราจะติดแอร์ไหมหรือห้องที่เราจะห้องทำงานตรงนี้เราจะใช้เวลาไหนจะติดแอร์หรือไม่ติดแอร์ถ้าติดแอร์เราควรจะทำช่องเปิดอยู่ทิศทางไหนให้ถูกต้องเพื่อประหยัดพลังงานนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าแดดลมฝนเรามาดูบ้างว่าฝนปริมาณฝนเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับบ้านบ้าง สมัยก่อนเราคงมีคนยังใช้ ถังน้ำเก็บน้ำฝนไว้ใช้งานแต่ตอนนี้อาจจะมีน้อยลงอะค่ะ นี่เป็นกราฟง่ายๆแสดงเห็นถึงปริมาณท้องฟ้าเมฆบนท้องฟ้าค่ะเขาก็ตั้งไว้ว่าถ้ามีเมฆบนท้องฟ้าหนาแน่นก็ มีนัยว่าอาจจะมีฝนได้ก็ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีประมาณ6เดือนนะคะที่จะเป็นช่วงที่เราสามารถกักเก็บน้ำฝนได้อะค่ะก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมอะค่ะซึ่งปริมาณน้ำฝนเนี่ยค่ะระหว่างทั้งปีเลยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,650 มิลลิเมตรต่อ1ตารางเมตรหรือ 1,650 ลิตรต่อ1ตารางเมตรเฉลี่ยทั้งปีนะคะถ้าไม่เข้าใจ 1,650 เนี่ยก็เราคิดถึงว่าตุ่มมังกรเนี่ยสัก8ตุ่มต่อ 1ตารางเมตรนะคะ
ครับ ครับคุณหลินจะดื่มน้ำสักนิดไหมครับ
อีกสไลด์หนึ่ง
อ๋อได้ครับไม่ได้ว่าอะไรครับหรือว่าคอเริ่มแห้งเป็นห่วงนะครับ
มี
เป็นห่วงนะครับ
ได้
นะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะก็ในเรื่องของ ในเมื่อเมื่อกี้ใช่ไหมคะมีเมฆมากอาจจะมีฝนตกอันนี้เมื่อมีปริมาณเมฆน้อยเนี่ย ส่วนที่เราจะนำ สภาพภูมิอากาศที่มาใช้ประโยชน์กับบ้านได้ก็คือเรื่องเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ที่แปลง แสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือ solar collector ที่แปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นน้ำร้อนให้ใช้กับบ้านได้ค่ะ
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทาง คุณสริธรนะคะน้องบีค่ะจะพูดรายละเอียดใน session สุดท้ายนะคะส่วนของหลิงก็หมดแค่นี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ดื่มน้ำเลยนะครับดื่มน้ำเลยนะครับช่วงนี้นะครับเราเริ่มต้นด้วยเรื่องของการรู้จักภูมิอากาศนะครับทำให้เราเห็นว่าเรื่องของทิศทางลมเรื่องของเวลาแต่ละเดือนของปีเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของความร้อนหรือความเย็นของบ้านด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมพอจับใจความได้ในหลายๆจุดก็คือว่าการปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านเนี่ยทิศทางในการปลูกนะครับว่าจะปลูกตรงทิศทางไหนจุดไหนก็มีส่วนสำคัญต่อความเย็นของบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ถ้ามีคำถามนะครับฟังแล้วเอ๊ะสงสัยอย่าเก็บความสงสัยไว้คนเดียวนะครับเดี๋ยวจุกอกนะครับเดี๋ยวทยอยเขียนคำถามมาได้เลยนะครับวิทยากรจะได้มีเวลาเตรียมตัวตอบถ้าช่วงไหนสามารถที่จะแทรกในการสลับตอบคำถามจากพี่ๆที่สงสัยเนี่ยจะได้ทยอยตอบให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหัวข้อต่อไปครับหลังจากเรารู้แล้วว่าภูมิอากาศมีความสำคัญแค่ไหนต่อความเย็นของบ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังต่อครับว่าแล้วตกลงเนี่ยบ้านหันหน้าไปทางไหนดี บ้านหันหน้าไปทางไหนดีนะครับแล้วถ้าเกิดบ้านสร้างแล้วอย่างเงี้ยเราเปลี่ยน ทิศทางหันหน้าของบ้านไม่ได้ทำยังไงทุบบ้านทิ้งหรือซื้อบ้านใหม่กันแน่นะครับคุณจ้ำนะครับจะมาคุยให้ฟังต่อแต่ว่าก่อนจะคุยให้ฟังต่อเนี่ยจะสรุปเมื่อครู่ให้ฟังก่อนใช่ไหมครับเชิญครับอาสองขอเสียงตบมือต้อนรับคุณจ้ำหน่อยนะครับ จริงๆจ้ำนี่จ้ำไม่ใช่หรือจ้ำม่ำครับ
จำเลิกพูดเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยจ้ำครับ
จ้ำค่ะจ้ำค่ะจ้ำเนี่ยจริงๆคือจ้ำม่ำแหละค่ะถูกแล้วคือเกิดมาตัวโตมากค่ะคุณพ่อคุณแม่เลยตั้งจ้ำม่ำอีกเยอะแยะเลยเราจะมานำมาใช้ในบ้านเรายังไงดีเนี่ยเดี๋ยวจ้ำจะสรุปให้ฟังว่าในแต่ละส่วนเป็นยังไงบ้างอย่างที่ดร.หลินบอกนะคะก็คือ ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะดร.หลินช่วยรบกวนนิดเดียวค่ะ ย้อนเข้าไปค่ะ ไปที่กราฟของเรื่องลมนะคะ นิดนึงนะคะก็คืออันนี้จะเป็นลมในช่วงของเดือนเมษา เป็นช่วงเดือนที่เราต้องการลมมากที่สุดนะคะเพราะว่าเราร้อนที่สุดอย่างเมื่อเดือนที่แล้วนะคะอุณหภูมิสูง 39-40 องศาเซลเซียสอยากได้ลมมากเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเอาลมเข้ามาหรอกเพราะว่าลมร้อนมากนะคะลมที่มาในช่วงเดือนเมษานั้นเนี่ยก็คือมาทางทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะค่อนข้างเยอะการที่เราเปิดรับลมเข้ามาเหมือนจะดีนะคะแต่ลมเนี่ย จริงๆแล้วช่วยได้แค่ 27 ถึง 32 องศาเซลเซียสเท่านั้นลมถึงจะช่วยทำให้เรารู้สึกสบายได้แต่ถ้ามากกว่า 32 องศาเซลเซียสเนี่ยขอแนะนำว่าอย่าเปิดเอาลมเข้ามาเลยนะคะเขาเป็นภัยต่อเราแล้วก็มันจะทำให้เรารู้สึกร้อนนะคะก็คือในทิศนี้แต่ถ้าจะเปิดได้นะคะต้องมีการปรับสภาพแวดล้อมก่อนอย่างเช่น ต้นไม้นะคะต้นไม้ก็สามารถที่จะช่วยลดอุณหภูมิได้หรือน้ำการระเหยของน้ำเนี่ยอย่างเช่น ในบ้านบางท่านอาจจะมีการรดน้ำหรือสเปรย์น้ำช่วยในสนามหญ้านะคะ มีร่มไม้มีปลูกต้นไม้สูงๆก็สามารถช่วยได้ ลมที่ผ่านมาจากสนามหญ้าน้ำจะทำให้อุณหภูมิลดลง ลมที่เข้ามาในเดือนเมษาทางทิศใต้ตะวันตกเฉียงใต้เนี้ยจะเป็นลมที่เย็นขึ้น เราสามารถที่จะใช้เทคนิคส่วนนี้เข้ามาได้ แต่ในทางกลับกันสมมุติว่าบางท่านบางบ้าน ช่วงร้อนมากฉันไม่เอาละลม เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดอารมณ์ทิศนี้เนี่ยไม่ใช้ลมแล้วแน่นอน เปิดแอร์ทุกเดือนที่แล้วมีใครเปิดแอร์มากกว่าปกติไหมคะ ไม่มีใครเปิดแอร์ อ๋อ เปิดแอร์ทุกคนนะคะ การเปิดแอร์เนี่ย แล้วถ้าเราเปิดเอาลมในทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเข้ามาเนี่ย มันจะกลายเป็นลมร้อนขึ้นทันที เปิดในกราฟของที่ดร.หลิน อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ค่ะก็คือจะเห็นว่า ลมเนี่ยจะพาความร้อนความชื้นพัดเข้ามาในบ้านเรามากมายเลย ถ้าเราเปิดหน้าต่างพร้อมกับเปิดแอร์ เรียบร้อยเลยค่ะ พลังงานคูณ2คูณ3นะคะ เย็นก็จริงแต่เปลืองเงินมากเลยกระเป๋าแห้งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือให้ท่านนึกเอาไว้ว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้อง มั่นใจในตัวเองว่าบ้านเราเนี่ยอยากจะใช้โซนไหนเนี่ย เป็นระบบธรรมชาติบ้าง โซนไหนเป็นปรับอากาศอย่างแน่นอนบ้าง เพื่อที่เราจะได้เลือกได้อย่างชัดเจนว่าทิศไหนเราจะเปิดทิศไหนเราจะปิด เพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานแล้วก็เย็นขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าพอเข้าใจทฤษฎีของดร.หลินแล้วนะคะ เราจะมาใช้กับบ้านเรายังไงได้ดีนะคะ อันนี้ของจ้ำก็จะเป็นการแรปให้ดูว่าสรุปเลยนะคะว่าบ้านของเราเนี่ยห้องต่างๆของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัวนะคะ หรือแม้แต่โรงจอดรถจริงๆแล้วควรจะอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นกราฟสรุปทั้งหมดนะคะว่าในบ้านของเราในทุกส่วนเนี่ย เราก็เลยสรุปออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านแต่ละห้องในห้องเราแต่ในห้องเราเนี่ยควรจะอยู่ในทิศไหนบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้อาจจะดูงงนิดนึงนะคะ คือให้เห็นความเข้าใจก่อนว่าพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออก ค่อยๆอ้อม ไปตกทางทิศตะวันตกนะคะ จะมีบางเดือนที่มันอ้อมมาทางเหนือนิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยทิศที่จะไม่ร้อนเลยนะคะ ตลอดทั้งปีคือทิศเหนือ แสงธรรมชาติที่เราควรจะเอามาใช้ได้มากที่สุด หรือว่าแสงสว่าง โดยที่ไม่มีความร้อนมากที่สุดก็คือทิศเหนือ ดังนั้นเนี่ยทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเป็นทิศที่ควรจะเป็น บ้าน ในส่วนที่เราใช้เวลาในช่วงเวลากลางวันมากที่สุด อย่างเช่น ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องทำงาน หรือว่าจะเป็นห้องดูทีวีตอนกลางวันของเรานั่นเองนะคะ ควรจะเป็นห้องในทิศนี้ หรือว่าถ้าจะเป็นห้องนอนนะคะ แนะนำมีใครตื่นสายบ้างคะ อ้ายตื่นสายใช่ไหมอยากตื่นเช้าไหมคะ ไม่อยากตื่นเช้าไม่ได้ ถ้าสมมติว่า เป็นคนตื่นสายแล้วอยากตื่นเช้ามีเทคนิคให้นะคะ คือให้หันบ้านเนี่ยไปทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นทิศที่เราจะได้รับแสงตอนเช้าเร็วที่สุดเลย เหมือนจ้ำตอนนี้จ้ำก็จะมีห้องนอนอยู่ทางทิศตะวันออกยังช่วงนี้นี่พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากนะคะ ตีห้ากว่าขึ้นแล้ว ทางที่อยากจะตื่นสัก8 โมงนะคะ ตอนตีห้ากว่าก็เริ่มตื่นขึ้นมา ผ้าตานะคะ แล้วก็หลับต่อ <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะบังคับให้ลูกหลานของเรานะคะ ตื่นเช้าขึ้นโดยอัตโนมัติ เราจัดเลยค่ะ ห้องนอนไปอยู่ทิศตะวันออกนะคะ แสงตอนเช้าจะช่วยให้เขาเนี่ยแยงตาแล้วก็ตื่นขึ้นมาเอง แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นตอนเช้าเนี่ยจะแดดไม่ค่อยร้อนเท่ากับตอนบ่ายนะคะ ทิศที่เราไม่ควรจะเอาไว้ห้องนอนเลยก็คือทิศตะวันตก เพราะเป็นทิศที่มีความร้อนค่อนข้างสูง แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ บ้านเราจะแหว่งในส่วนที่ตะวันตกดีเหรอ ก็ไม่ดีใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาส่วนที่เป็น service หรือเป็นส่วนที่เราไม่ได้ใช้งาน หรือเราต้องการให้มีความร้อน รีดความชื้นออกไปอย่างเช่นห้องครัว ห้องน้ำนะคะ ห้องเก็บของ หรือว่าอาจจะเป็นห้องต่างๆที่เราไม่ได้ใช้งานจริงๆนะคะ มาอยู่ในทิศตะวันตกบล็อกเอาไว้ บ้านเราจะได้ไม่คล้ายมีกับ ส่วนที่สามารถกั้นความร้อนไม่ให้เข้ามาในตัวบ้านได้นะคะ ส่วนอื่นๆเราก็จะโดนบล็อกในตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะคะ ก็คือตัด section บ้านมาให้ดูก็คือเหมือนบ้านของท่านทั้งหลายนะคะ ก็คือจะมี section หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทางหน้าบ้านเป็นแบบนี้ ถ้าบ้านเราเป็นคอนกรีต หรือมีถนนเลี่ยงไม่ได้เลย ต้องมีลานจอดรถใช่ไหมคะ ทำยังไงดีไม่อยากจะปลูกต้นไม้ หรือว่าทำยังไงดีไม่อยากจะดูแล เราก็เลยเทคอนกรีตซะเลยนะคะ